สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกับบีบีอีกแล้วนะ ที่ช่อง AG01 ค่ะ รอบนี้บีบีมาเล่นเกมในค่ายโจ๊กเกอร์ เกมจรวดวัดใจหรือ Cash or Crash นะคะ ก็เป็นเกมหนึ่งที่ เขาบอกว่าเล่นง่าย แค่วัดใจกับการกระโดดออกจาก จรวดนั่นเอง หรือว่ายานอวกาศนะคะเอ้ยมา เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมนี้กันก่อนอ่ะเพิ่มสามารถเพิ่ม bet ได้นะคะ เพิ่ม bet ฝั่งนี้ต่ำสุด สิบ บาทนะ เพิ่ม bet ฝั่งนี้แล้วก็ ลด bet ฝั่งนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งเขาจะเพิ่มขึ้นเป็น step คูณไปเรื่อยๆนะ อ่ะ เดี๋ยว ขอเล่นที่เริ่มที่ bet สี่สิบ บาทแล้วกัน เดี๋ยวรอรอบจรวดรอบนี้เขาขึ้นไปก่อน นี่ มันจะมี เซนติเมตรให้เรานะคะ ด้านข้างนะ เราวัดใจกันไปว่าจะกระโดดออกจากยานตอนไหน ถ้าได้ bet ปุ๊บเรากดที่คำว่า bet เลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นโอเคให้ อาจจะมีตัวเราลงไปในยานแบบนี้นะ เดี๋ยวรอเวลานะคะ เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลยนะคะ มันจะมีคำว่า cash out เตรียมกดออกจากยานค่ะ ก่อนที่ยานจะระเบิดนะ นี่เห็นไหม เร็วเวอร์อันนี้คือกดออกไม่ทันนะ อันนี้คือกดออกไม่ทัน เราก็จะไม่ได้เงินตรงนี้เลยนะ อ่า เพิ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง เผื่อใครยังไม่เข้าใจอีกรอบหนึ่ง เกมนี้เป็นเกมฮิตมากๆเลยนะคะ ในค่ายโจ๊กเกอร์นะ ขอให้มันขึ้นสูงๆหน่อยแล้วกัน ลุ้นกันไปนะคะ อ่ะ โอ้โห ขึ้นไปที่ สี่สิบสอง แล้วแตกตุ้มแตกตุ้มแบบนี้เลยเหรอ มันบ่ได้นะ อ่ะ เพิ่ม bet เลย แปดสิบ หัวร้อนแล้วนะคะ หัวร้อน อ่ะ ไป ขอแบบขึ้นไปสูงๆหน่อยไม่ได้หรือไง ไปไปไป โอ้โห ไม่ขึ้นเลย ขึ้นอะไรน้อยขนาดนั้น อะไรของเขาเนี่ย อ่ะ อีกรอบนึง ถ้าได้สักรอบนึงเดี๋ยวจะเพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ใครอยากเล่นก็เริ่มที่ bet สิบ บาทนะ สำหรับ Cash or Crash หรือว่าจรวดวัดใจนะคะ ก็จะมีแบบเนี้ย มีจังหวะที่เขาขึ้นสูง แล้วก็ยังไม่ไปไหนเลยก็ตุ้มอย่างเงี้ยนะ อ่ะ ออกมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วกัน โอเค ออกก่อน รอบนี้บวก เอาคืนมาทีละน้อยแล้วกัน เอาคืนมาทีละน้อยนะ ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท ขึ้นเบ็ด หนึ่งร้อยหกสิบ ไป อุ้ยอุ้ย เอ้ยสามร้อยสี่สิบ โอเค กระโดดออกก่อนรอบนี้บวกมาสามร้อยสี่สิบ เนี่ยมันต้องใจเย็นมากๆแล้วก็วัดใจกับเรานะคะ ร้อยหกสิบอีกรอบนึง กลัวมันตุ้มเร็วเหมือนกันนะรอบนี้เหมือนมันจะตุ้มเร็วหรือเปล่า ไม่ค่อยเข้ามาในค่ายโจ๊กเกอร์เท่าไหร่นะคะช่วงนี้ พี จี แข็งนะเรามาโจ๊กเกอร์กันบ้าง อ๋ออุ้ยกดออกทันสามร้อยเก้าสิบสอง นี่เห็นไหมรอบนี้บวกมาสามร้อยเก้าสิบสองเออ work ปะล่ะ ขอเพิ่ม bet หน่อยสามร้อยยี่สิบไป <laughs> เล่นใหญ่นะคะ เป็นความรู้สึกว่า bet ยิ่งเยอะอะถ้าช่วงไหนที่เรากระโดดได้มันได้เยอะนะแต่ว่ามันก็นะมันก็มีช่วงที่แบบขึ้นเซนหนึ่งแล้วตุ้มเลยเหมือนกันอะ อืมออกไม่ทัน ออกไม่ทันรอบนี้เห็นไหมไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอ่ะโอเค อีกรอบนึง ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้ก็คือได้ได้ไงล่ะเออนี่ก็งงๆนะคะ พูดไปเรื่อยเปื่อยอะ รอบนี้วัดใจกันหน่อยวัดใจกันหน่อย ชุ่มห้าร้อยเก้าสิบห้า โอ้โหบวกมาแล้วห้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่มันจะตุ้มนิดเดียวเองโอเคได้มาห้าร้อยเก้าสิบห้ามันไหม มันไหมอ่ะสามร้อยยี่สิบอีกรอบหนึ่ง อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะคะใครอยากเล่นก็ไปเล่นกันได้เลยหรือว่าจะเล่นที่เดียวกับบีก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะใครมีที่เล่นที่ดีอยู่แล้วก็เล่นตามกันได้นะคะกดติดตามบีไว้นะเล่นเกมไหนก็ลองเล่นตามกันดูนะคะหรือว่าแนะนำเกมมานะตุ้มอือหือ มัวแต่พูดไง เห็นไหมล่ะมัวแต่พูดไง ไม่เป็นไรใจเราสู้ ใจเราสู้นะคะไปกันอีกรอบหนึ่งสามร้อยยี่สิบ อยากมีสักรอบหนึ่งที่เขาไปถึงดวงจันทร์นะใครเคยกดแล้วไปถึงนั่นมั่งแบบตู้มเยอะๆเลยอะ คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะ <laughs> เนี่ย คือเขาไปไหนหรือยัง ยานเขาขึ้นหรือยัง ยังไม่ไปไหนเลย แตกแล้ว หกร้อยสี่สิบ เบ็ดวัดใจไป อย่าตุ้มเร็วนะ หนักเหมือนกันนะรอบนี้นะ อย่าเล่นเรานะ อ่ะ เอาเท่านี้พอเก็บน้อยเก็บนิดอุ้ย เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไร บวกมา เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด อ่ะ เขาไม่แกล้งเรานะคะ เขาไม่แกล้ง อีกรอบนึงเนาะ อีกรอบนึง หกร้อยสี่สิบ เสียวเหมือนกันนะ เฮ้ย มันเยอะอะ แบตมันเยอะ หกร้อยสี่สิบ เราฝากเครดิตเข้ามา สองพัน <laughs> น้ำตาจะไหล ใจจะขาดเหมือนกันนะ เวลาจะกระโดด อุ๊ย กูมันจะแตกก่อนหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ทัน ไม่ทันเลย อีกรอบหนึ่ง เหลือหกร้อยกว่าบาทแล้วเด้ ขอไปถึงดวงจันทร์สัก เออ กำลังจะบอกว่าขอไปถึงดวงจันทร์สักรอบนึง ไปได้เลยนะ อ่ะ เหลือเบ็ดแปดสิบแล้วกัน เบ็ดแปดสิบ แต่ถามว่ามันไหม มัน มันนะ ก็คือเคสเอาออกไม่ทันน่ะ เขาจะขึ้นไปแค่นี้เพื่ออะไรเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นไปสูงๆมั่ง ไม่มีรอบไหนขึ้นสูงมั่งเลยเหรอ อะไรกันอะ อะ อ่ะ สองร้อยยี่สิบสี่ อย่าบอกนะว่าขึ้นสูงอะ นั่นไงเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเราขึ้นสูงมาก อีกนิดนึงจะถึงดวงจันทร์ละ เขาจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ เพิ่มไปอีกไม่เป็นไร เราได้ สองร้อยยี่สิบสี่ ก็โอเค เพิ่มเบ็ด ไปดิ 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 อ่ะ สามร้อยห้าสิบหก อุ้ย กดออกทัน เป็นไงล่ะ เออ ได้มา สามร้อยห้าสิบหก นะคะ เริ่มกลับมาที่ เก้าร้อย แล้ว อีก สังเกตว่ามันจะขึ้นสูง สองรอบ ขึ้นต่ำสองรอบ สามารถปรับเบ็ดได้นะ แต่อันนี้ไม่รู้นะ สามารถ ก็คือที่ที่เล่นอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นเหมือนกันไหม แต่ความรู้สึกว่า เนี่ย เห็นไหม มันขึ้นไม่มาก พอเราได้สองรอบติด รอบที่สามปุ๊บ มันขึ้นแป๊บ มันขึ้นน้อยอ่ะ มันขึ้นเซนน้อย แล้วมันก็แตกตุ้มนะคะ ลองปรับเบ็ดเพิ่มเบ็ดดูได้นะ อืม น้อยมาก ยังไม่ถึง สามสี่ เซนเลย เนี่ย ยังไม่ถึง สาม เซนเลยแตกแล้วอ่ะ โอ้โห อ่ะ วัดใจกันไปแบบนี้นะคะ Cash or Crash หรือว่าจรวดวัดใจ อ่ะ สามร้อยยี่สิบ รอบนี้ ถ้าไปได้ก็คือเราก็ ก็คือหมด <laughs> เดี๋ยวมาเล่นใหม่รอบหน้า <laughs> นี่ หนึ่งพันสามสิบสาม อ่ะ ยังไปต่อได้อีก เออ ไปต่อได้อีก เอาสิคุณ เออ คุณเขาไปถึงพระจันทร์ ดวงจันทร์ โอ้ย ตายละ ถึง เจ็ดสิบ เซน แปดสิบ เซนเลยนะ แต่ออกมาก่อนที่ หนึ่งพันสามสิบสาม เราก็เสี่ยงนะคะ ถ้าเราจะไปต่อไม่รู้ว่ามันจะระเบิดตอนไหน เราก็เสี่ยงใช่ปะล่ะ อ่ะ อีกรอบนึงแล้วกัน รอบนี้รู้สึกว่ามันจะขึ้นไม่สูงหรอก เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะว่ามันจะไม่ถึงดวงจันทร์สองรอบหรอกนะ เท่าที่เล่นนะคะ เนี่ยเห็นไหม ยังไม่ถึงสามเซนเลยแตก แตกเลยนะคะ อีกรอบหนึ่ง โอ้โห ว่าจะให้ถึงห้าเซนแล้วจะกระโดด วัดใจอะไรกับเขาไม่ได้เลยอ่ะ วัดใจอะไรกับเขาไม่ได้เลย ยัง ยังสู้ที่เบ็ดสามร้อยยี่สิบนะคะ ยังสู้ที่เบ็ดสามร้อยยี่สิบ เนี่ย ออกไม่ทัน อ่ะ เก็บไว้สองร้อยแล้วกัน ใครอยากเล่นนะคะ เกมนี้อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะ ถ้ายังไงนะคะ บีจะทิ้งลิงก์ไว้ ถ้าใครอยากไปสมัครที่เดียวกับบีก็ได้นะคะ หรือว่ามีที่ที่ดีอยู่แล้วก็เล่นได้เลย เรามาแนะนำเกม เรามารีวิวเกมนะคะ สามารถติดตามบีได้ที่ช่องนี้เลย เอ จี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรือว่า Facebook ที่เพจ Sweet Game นะคะ ไปค้นหากันได้เลย แนะนำเกมนี้ Cash or Crash ถ้า ใจสู้นะคะ ถ้าใจสู้แล้วก็ อ่ามันก็วัดใจเราด้วยนะ แนะนำเกมนี้สนุกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาปั่นเกมนี้กันอีก เราจะมาสู้กับเกมนี้กันอีก อย่าลืมติดตามบีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ